สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิว new product นะครับ ซึ่งซื้อมาจาก eBay นะครับ เป็นไมโครโฟนติดกับ iPhone นะครับ ยี่ห้อ Tascam IM2 นะครับ ตัวนี้จะเป็นไมค์พิเศษนะครับ ที่สามารถบิด ที่เราสามารถที่จะบิดทิศทางโฟกัสของไมค์เนี่ยไปได้ถึง 180 องศานะครับ ตอนนี้ผมบิดมาที่ฝั่งผมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวผมจะเปิดทีวีนะครับ แล้วก็เราจะสังเกตเห็นความแตกต่างนะครับ เวลาที่ผมบิดไมค์นะครับ ตอนนี้เปิดแล้วนะครับทีวีนะครับ
ช่วยสอนกีตาร์ฉันหน่อยสิ
ถ้าเกิดว่าบิดไปฝั่งทีวีนะครับ เสียงผมก็จะเริ่มหายไปนะครับ แล้วก็โฟกัสไปที่ตรงฝั่งทีวีแทนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะโฟกัสมาที่ object หรือว่าวัตถุที่เราต้องการโฟกัสนะครับ ก็บิดกลับมานะครับ ก็จะตอนนี้ผมก็พูดอยู่นะครับเข้าไปในไมค์นะครับ ตอนนี้ไมค์ก็ โฟกัสมาที่ผมนะครับ ข้างหลังก็จะเป็น background TV noise นะครับ
น้องขิง
อันนี้ก็เป็นอีกอุปกรณ์หนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบถ่ายทำวิดีโอ หรือว่า ต้องการเสียงที่มีคุณภาพชัดเป็น พิเศษนะครับ ตัวนี้มีความคมชัดถึงระดับ
ตอนเนี้ย ฉัน
48,000 kHz นะครับ
ห่วยจริงๆเลย
อันนี้ค่อนข้างละเอียดแล้วก็เป็นสเตอริโอด้วยนะครับ
ทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องเลยสักอย่าง
อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่ผมจะรีวิววันนี้นะครับ ก็จะเป็น เลนส์นะครับ เลนส์ตัวนี้นะครับ จะเป็นเลนส์ ที่มี 2 เลนส์อยู่ในตัวเดียวกันนะครับ จะเห็นว่านะครับ เราสามารถที่จะถอดเลนส์ได้นะครับ ส่วนที่เป็น macro ก็จะ เป็นตัวนี้นะครับ เลนส์ macro นะครับ อันนี้จะเป็นเลนส์วายนะครับ รูปที่ได้นะครับจะไม่ บิดไม่เขาเรียกว่าอะไร จะไม่ออกแนวแบบเป็นเส้นโค้งนะครับ ออกค่อนข้างที่จะเป็น มิติสมจริงนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอ แล้วก็ต้องการคุณภาพนิดนึงนะครับ อันนี้ซื้อมาจาก eBay นะครับ เคสพร้อมเลนส์นะครับ ในราคา 1,000 บาทนะครับ จะดูเดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลนส์วายนะครับ